ชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ มิใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่ชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี ผู้ฟังชาดกควรฟังด้วยความพิจารณา และในที่สุดก็จะสามารถนำหลักธรรมที่ได้ไปใช้เป็นคุณประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่น ชาดก 500 ชาติ พุทธกาลครั้งนั้น ณ เชตวันมหาวิหาร ในนครสาวัตถี สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพระเมตตาธิคุณต่อภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งกำลังเบื่อหน่ายคลายความเพียรลง ทรงอนุเคราะห์ด้วยพุทธวาจาว่า ดูก่อนภิกษุ บัณฑิตในกาลก่อนนั้นได้ทำความเพียรที่ไม่น่าจะทำได้ แม้ได้รับบาดเจ็บสาหัสเพียงใด ก็มิได้ละความเพียร แล้วพระพุทธองค์ก็ทรงระลึกชาติด้วยบุพเพนิวาสอนุสติญาณด้วยชาดกขึ้นเรื่องหนึ่ง โภชาชนียชาดก ความเพียรอันยิ่งใหญ่ โภชาชนียสินทบ ม้ามงคลแห่งนครพาราณสี ได้กระทำความเพียรอันยิ่งใหญ่ แม้ได้รับบาดเจ็บอย่างสาหัส แต่ก็ไม่ละความเพียร พระเจ้าพรหมทัตผู้ปกครองนครพาราณสี แผ่นดินอันกว้างใหญ่สมบูรณ์ มั่งคั่งยากยิ่งจะหาเมืองใดเปรียบ นอกจากปราสาทราชมณเฑียรอันยิ่งใหญ่แล้ว อาชาสง่างาม นามโภชาชนียะ ก็ถือเป็นสมบัติล้ำค่าที่เจ้าเมืองอื่นๆต้องการหวังครอบครอง โภชาชนียะ ม้าในตระกูลสินธพ ซึ่งบังเกิดจากพระโพธิสัตว์ มีพละกำลังเลิศกว่าม้าทั้งปวง วิ่งเร็วดุจสายฟ้า หากแม่ทัพผู้ใดได้ควบก็สามารถรบชนะได้ทั้ง 10 ทิศ พละกำลังความสามารถของโภชาชนียะเป็นที่ร่ำลือไปทั่วสารทิศ วันเวลาล่วงเลยผ่านไป พระเจ้าพรหมทัตจากเจ้าเมืองหนุ่มสง่างาม ก็ล่วงเข้าวัยชรา แม่ทัพนายกองคู่พระทัยก็ล้วนแก่เฒ่าลงเช่นกัน เป็นโอกาสให้เจ้านครทั้งเจ็ดเมืองในชมพูทวีป ร่วมมือกันนำทหารเข้าล้อมหวังยึดนครพาราณสี และอาชาโภชาชนียะ ทรัพย์สมบัติที่มีค่ามหาศาล
เจ้าเมืองทั้งเจ็ดมีหนังสือแจ้งมาว่าท่านจะยอมสละราชบัลลังก์แต่โดยดีหรือจะสละด้วยน้ำตา
เฮ้ย ไอ้ทูตคนนี้มันกล้าพูดกับพระราชาของเราถึงเพียงนี้เชียวหรือถือดีมากไปแล้ว
น้อย มาคนเดียวยังกล้า
เสียบมันข้างหลังเลยไหมเพ่
ได้ข่าวว่าท่านมียอดอาชามิใช่หรือ แน่จริงก็ควบออกไปลบเลยสิ อยากจะเห็นนักว่าแน่สักแค่ไหน
ข้าไม่ยอมให้ใครมารังแกง่ายๆหรอก แล้วพวกท่าน จะได้เจอดีเหมือนกัน
หลังจากที่ทูตกลับไปพระเจ้าพรหมทัตทรงเรียกประชุมอำมาตย์ราชมนตรีทั้งหมด
หากปล่อยให้เจ้าเมืองทั้งเจ็ดนำทหารมาบุกยึดชาวบ้านต้องบาดเจ็บล้มตายเป็นอันมากแน่ๆพวกท่านว่าควรจะทำอย่างไรดี
ข้าแต่สมุติเทพข้าพระบาทจะขอสละตัวเองทำลายกองพลทั้งเจ็ดก่อนที่พวกมันจะเข้ามาบุกยึดเมืองเราเองพะยะค่ะ
ท่านเพียงคนเดียวจะรับศึกใหญ่ครั้งนี้ได้หรือ
ข้าแต่สมุติเทพถ้าข้าพระบาทได้ม้าโภชาชนียะแล้วไซพระราชาทั้งเจ็ดพระองค์ก็มิเกินความสามารถของข้าพระบาทได้หรอกพะยะค่ะ
ถ้าท่านมั่นใจเช่นนั้นม้าสินทบโภชาชนียะหรือม้าอื่นก็เอาเถิดชีวิตเราและชาวพาราณสีอยู่กับท่านแล้วขอให้มีชัยกลับมาเถิด
นายทหารม้านั้นรับพระดำรัสแล้วก็ถวายบังคมพระราชาลงจากปราสาท นำม้าสินทบโภชาชนียะมาแล้วก็ผูกสอดเกราะทุกอย่าง เหน็บพระขรรค์ขึ้นหลังม้าออกจากพระนครไปประดุจฟ้าแลบ นายทหารม้านำทหารเข้าโจมตีข้าศึกทัพแรกอย่างรวดเร็วและรุนแรงดุจธนูยักษ์
เอาบุกเข้าไปพวกเราจับตัวเจ้าเมืองให้ได้
บุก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 เฮ้ยเจ้าม้าแกมาวิ่งแซงข้าได้ไงวะแกต้องให้ข้านั่งควบไปสิโว้ย
รอด้วยม้าข้ามันวิ่งช้า
แค่ชั่วพริบตาเดียวม้าสินทบโภชาชนียะและนายทหารม้าผู้กล้าหาญก็สามารถทะลวงเข้ามากลางค่ายข้าศึกกองทัพแรกได้และจับเจ้าเมืองมาได้อย่างง่ายดาย
ข้าพระบาทจับตัวเจ้าเมืองกองทัพแรกมาให้แล้วพระเจ้าค่ะ
เก่งมากขอให้เจ้าโชคดีได้รับชัยชนะปราบอีก6กองทัพให้ได้
เมื่อจับราชาองค์ที่หนึ่งได้และนำเข้าสู่พระนครแล้วนายทหารม้าและอาชาโภชาชนียะก็บุกตะลุยตีค่ายอื่นๆต่อไปจนจับพระราชาได้ถึง5พระนคร
มันเก่งจริงนี่วะไม่น่าเลยเรา
ปล่อยเราไปเถอะเราโดนมันบังคับมา ข้าอยากกลับบ้าน
ปล่อยข้าไปเถอะ
ที่ตอนนี้มาทำโอดครวญอยู่ในคุกไปเถอะพวกเจ้า ไปเถอะเจ้าโพชาชนียะ เราไปทำลายกองทัพที่ 6 กันต่อ
นายทหารม้าควบอาชาโพชาชนียะต่อสู้กับกองทัพที่ 6 อย่างสุดกำลัง จนสามารถจับตัวพระราชามาได้ แต่อนิจจา การทำศึกกับกองทัพที่ 6 นี้ อาชาโพชาชนียะเสียหลักได้รับบาดเจ็บสาหัส
โถ่เอ้ยเหลืออีกเพียงค่ายเดียวเท่านั้นเอง เฮ้ย ในเมื่อเจ้าบาดเจ็บสาหัสถึงเพียงนี้ ก็พักเถอะ เราจะควบม้าตัวอื่นไปแทนก็ได้
โอ้โหโดนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มีตั้งหลายแผลแน่
เลือดเต็มเลยอะน่ากลัว
เจ้าเนี่ยเป็นทหารเสียเปล่า ใจเสาะจริงๆ <laughs> ไปดีกว่า เห็นแล้วจะเป็นลม
เพื่อนเอ๋ย นอกจากเราแล้ว ไม่มีม้าตัวไหนที่จะพาเจ้าไปทำลายค่ายที่เจ็ดของศัตรูได้หรอก
ถึงแม้อาชาโพชาชนียะจะบาดเจ็บสาหัสเพียงใด แต่ก็ยังมีความเพียรไม่หวาดหวั่นต่อความเจ็บปวด เนื่องด้วยรู้ว่ามีเพียงตนเองเท่านั้นที่จะพานายทหารผู้กล้าออกรบจนชนะได้
หากว่าเรายอมแพ้ต่อความเจ็บปวดเสียตั้งแต่ตอนนี้ ทัพเราก็คงต้องพ่ายแพ้ พระเจ้าพรหมทัตก็จะเป็นอันตราย เราจะไม่ยอมแพ้ เราจะเพียรพยายาม ต่อสู้จนชนะข้าศึกทั้งหมดให้ได้ ไปเถอะนักรบผู้กล้า ไปทำลายค่ายที่เจ็ดด้วยกัน
อาชาโพชาชนียะทนต่ออาการบาดเจ็บฮึดสู้จนจับพระราชาได้ เมื่อมาถึงทวารหลวงก็สิ้นแรงล้มลง
โอ้ไม่
ข้าแต่มหาราช พระองค์อย่าทรงฆ่าพระราชาทั้งเจ็ดเลย จงให้กระทำสาบานแล้วปล่อยไป แม้พระองค์ก็จงทรงบำเพ็ญทาน รักษาศีล ทรงครองราชสมบัติโดยธรรมเถิด
ด้วยพระบารมีแห่งพระโพธิสัตว์คำสั่งเสียในสำนึกของอาชาโพชาชนียะก็รู้แจ้งในพระทัยของราชาพรหมทัตทุกประการ เมื่อสั่งเสียเสร็จอาชาโพชาชนียะก็จากโลกไปอย่างสงบสุข พระเจ้าพรหมทัตโปรดให้ทำพิธีศพม้าสินทบโพชาชนียะอย่างสมเกียรติ และได้ประทานยศใหญ่แก่นายทหารม้า และทรงทำตามคำสั่งเสียของอาชาโพชาชนียะครองราชย์โดยทศพิธราชธรรมตลอดพระชนชีพ